โอ้
Meins ist gebrochen. Ne?
อ่าตัน มีสนามกอล์ฟนะอย่างที่เห็นเลย แล้วก็มีร้านอาหาร มีสระน้ำ
Curryknacker.
Curryknacker คือที่นี่เขาจะเรียกกัน Curryknacker แต่ว่าราคาถือว่าไม่แพงนะคะ สิบสองยูโรเก้าสิบนะเมื่อกี้นี้ที่เห็น วิ่งแรงมา สามพัน <laughs> ต้องเจียดเงินไว้ทำบ้านด้วยเนาะ แล้วก็เที่ยวด้วยครอบครัวนะคะ แต่จริงๆแล้ว Erwischt <laughs> เพิ่งกินร้านอาหารมาเมื่อกี้ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าซีพาร์ค เพิ่งจอดรถเสร็จ โนแมนพามาเที่ยวนอกสถานที่ <laughs> ที่ไม่ใช่บ้านตัวเอง มาเที่ยวกันนะวันนี้ วันหยุดนะคะ อืม ธรรมชาติ อะไรอ่ะ อ๋อ กุญแจ บ่งบอกถึงความรักอันแน่นแฟ้น คนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
สวัสดีครับ
ไปค่ะ ทีนี้เราก็ไปเดินเล่นกันนะ เข้ามาได้สักแป๊บหนึ่งแล้วนะ อากาศก็ประมาณ สิบห้า องศานะคะ แดดออกก็ถือว่าลมมันพัดอ่ะ ก็เลยต้องใส่เสื้อกันหนาวนะ ตอนแรกนี้ก็ใส่เสื้อกันหนาวตัวนี้นะคะ น้องเฟียวน่าเอาเสื้อกันหนาวตัวใหญ่มานะ กินส้นไทยแล้ว โอ้ยขอบคุณค่ะ เด็ดดอกไม้ให้แม่ นี่ก็เลยเอาเสื้อนี้ให้น้องฟิโอน่า แล้วนี่ก็เลยเอาเสื้อที่กันลมมานะ ก็ไม่ได้หนามากนะคะ ตัวนี้กำลังดีเลยอะ ร้อนแล้วก็ถอดเก็บใส่กระเป๋าได้ กระเป๋าเป็นคนละใบนะ ยกเว้นน้องซาร่าเหมือนเดิม เพราะว่าไม่มีอะไรนะคะ มือถือก็ไม่ได้เอามา อ๋อ สบายเลยเนาะ ขับรถมาประมาณสองชั่วโมงนะที่นี่ ก็อากาศยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะอย่างที่เห็นนะ แต่ก็ดีนะคะ แบบนี้กำลังสบายนะ ตรงนู้นเป็นทางเดินเข้ามานะคะ โนมันฟังเพลงเชลโล คือตามป้ายมันจะมีแอปให้เราสแกนนะ เราก็สแกนฟังเพลงได้นะคะ มีหลายแนวเลย ห้องน้ำร้านอาหารอยู่ตรงนู้นนะ ไปทางไหนต่อน้องแมนเอาเรา เอส เอส เอ็น กองทัพต้องเดินด้วยท้องไม่ใช่หรอ ตอนนี้กำลังเที่ยงพอดีเลยนะ แต่ว่าเราตื่นสายกินอาหารเช้ากันช้าก็จะออกก็นะน้องสระมีเกมให้เล่น ถ้าได้อันยาวแม่ชนะ ถ้าได้อันสั้นก็คือแพ้ โอ้
Meins ist gebrochen. Ne?
อ่าตัน also trotzdem <laughs> เมื่อกี้นี่ชนะนะ
So, deshalb ist es wieder zusammen.
ถ้าชนะก็คือได้กินอันยาวอ่ะ อันนี้แพ้ได้กินอันสั้น กอง
Hör mir das mal an.
Drum Set กองตีกองตึงจึงตึงตึง นะ อืมอืม yeah yeah ข้างหลังนู้นก็เป็นจุดที่น่าสนใจนะ หลายๆคนเขาก็ไปถ่ายภาพกันนะคะ ระหว่างโขดหินสองก้อนนะ ดูโนแมน <laughs> Hey was macht ihr da เล่นมือถือ
Regierung schauen.
อ่าฮะอ่าฮะ น้องแบบดูว่าที่นี่มีอะไรบ้าง มีสนามกอล์ฟนะอย่างที่เห็นเลย แล้วก็มีร้านอาหาร มีสระน้ำ แต่ว่าสระน้ำมันหนาวเกินนะ คนยังลงเล่นไม่ได้นะคะ แล้วก็มีสนามเด็กเล่นเล็กๆตรงนี้ ไม่แน่ใจว่ามีอะไรอีกนะ ขับรถมาสองชั่วโมง แต่ว่ามันก็ ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะคะ จากที่ดู มันบอกว่าอยากไปเดินเล่นนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหน เราคุยกันแล้วนะ เราจะมาหาอะไรกินก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเดินต่อ ไม่งั้นเดี๋ยวจะหิวนะ
So. Weil sie beschäftigt.
วันนี้น้องซาร่าจะกิน Knödel กับซอสนะคะ กินแบบง่ายๆ ส่วนนี้กินเบอร์หนึ่งเลยนะ ก็คืออันแรกเลยนะคะ Schweinekrustenbraten กับ Knödel เหมือนกันนะ แล้วก็มีสลัดด้วยนะคะ ข้าวสลัด
Stimmt, ja, klar. Ist ja immer so.
อืมส่วนโนแมนกิน
Aber denkst du, die haben hinten da auf Bier stehen?
Curryknacker นี่เลยนะ
Die wo ihr, die wo
เอ่อ ส่วนน้องฟิโอน่ากิน Cordon Bleu นี่เลย
Schnitzel produzieren.
ของนี้ สิบสองเก้าสิบ
Ja.
ถือว่าไม่แพงนะร้านนี้ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าอาหารจะอร่อยหรือเปล่า ที่นี่มีเมนูไม่เยอะนะ ก็ หนึ่งหน้า
Die schneiden so eine Scheibe ab von der Kuh
นะคะ แล้วก็เครื่องดื่ม
und wechseln sie wieder zu.
เมนูของเด็กมาก่อนเลยนะ น้องซาร่าสั่งอย่างที่บอกนะคะ Knödel กับซอส ก็เป็นมันฝรั่งนะ
Schachtele.
<laughs> น้องบอกว่าถ้ากินหมดหนูขอสั่งไอติมเพิ่ม นิดบอกว่าเดี๋ยว <laughs> กินให้หมดก่อนละกัน มาแล้วนี่เป็นอาหารเมนูที่นิดสั่งนะคะ ของนิดเป็นคล้ายๆแซลมอน Knödel นะ แล้วก็ไปนาบกับกระทะนะคะ เป็นหมูกรอบนั่นเอง แล้วก็มันฝรั่งหนึ่งชิ้น โนแมนสั่ง Currywurst อะไรนะเมื่อกี้ อืมอะไร was war das nochmal Knacker
Curryknacker.
Curry Knacker คือที่นี่เขาจะเรียกกัน Curry Knacker แต่ว่าแถวบ้านนี้จะเรียกว่า Currywurst นะ ก็แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีมัสตาร์ดด้วย ของนิดน่ากินมากๆเลยนะ แล้วก็ราคาถือว่าไม่แพงนะคะ สิบสองยูโรเก้าสิบนะ เมื่อกี้นี้ที่เห็น โอเคค่ะ ก็จะกินแล้วนะ หิวมากเลย ของน้องฟิโอน่ายังไม่มานะ รอก่อน นี่เลยเมนูของน้องฟิโอน่า Cordon Bleu หมูทอดยัดไส้ชีสกับแฮม แล้วก็มีซอสนะคะ Preiselbeeren แล้วก็มันฝรั่ง ผัดนะ ต้มก่อนนะคะ แล้วก็ไปทอดในกระทะหน้า ครบแล้วนะ ทีนี้ก็กินได้ นี่เป็นใบเสร็จที่โนแมนเขาจ่ายเงินนะ ก็จ่ายไปหกสิบยูโรนะคะ เอ่อ เราก็ปัดเศษให้พนักงานไปนะ ไปค่ะ ทีนี้เราก็ไปเดินเล่นกัน โนแมนเล่นเกม Du musst mit Gefühl
Oh, ist drin hier?
โอ้โห
Nein,
ไม่มีอารมณ์เล่นละ ซาร่ากับฟิโอน่ากินไอติมคนละแท่ง ซาร่าใส่มาเตนไอซ์ อันนี้เป็น Gummi Eis
Ja, schau mal. Sieht voll Partner, pass mal auf.
เป็นอะไรนะหมากฝรั่งเหรออันนี้เป็นถั่ว
Seid ihr?
นายลูกไม่เอาอิ่มแล้ว
Sieht voll Partner, pass auf.
มามาพุงจะแตกแล้วเนี่ย ต้องค่อยๆทำ ไปค่ะทีนี้ไปเดินเล่นกันนะ
Ah.
แวะดูแผนที่ก่อน ไหนเราอยู่ตรงไหน
Gar nicht so weit hoch.
Start อ๋อ
Nordic Walk. Und hier ist äh, Moos.
Wie weit เดินวน
Das ist leicht, mal. Leicht.
อ่าฮะ
Bitte.
ก็คือทางเดินไม่ยาก
Sechs Kilometer, auf geht's.
อ่า หกกิโลเมตร
Was ist los mit euch?
Na gut geh mal ป๊าป๊าบอกว่า leicht
Da kannst du nochmal Musik anfangen.
อ๋อ ตามทางก็ยังมีเพลงให้ฟัง Ist das schon ein Kilometer?
Nein.
<laughs> เดินมายังไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรเลย มีนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นด้วยนะ ทั้งเดินทั้งปั่นจักรยาน นี่เป็นทางที่เราเดินขึ้นมา ลัดเลาะมาเรื่อยๆนะ จากทางตรงนู้น Turbo dreitausend เย้ <laughs> วิ่งแรงมาสามพัน <laughs> บอกให้ถือเสื้อให้พ่อบอกให้วิ่ง ใครจำได้ตั้งแต่น้องซาร่าเด็กๆอ่ะ น่าจะสองปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราไปเดินเล่นกันในป่านะน้องซาร่าก็พอมีแรงก็วิ่งเร็วเลย พอไม่มีแรงก็พักเหนื่อยงอแงให้พ่อแบก ตอนนี้โตแล้วนะคะ ก็ ก็มีบ้างนะ แบบงอแง ไม่อยากเข้าป่าอะไรอย่างเงี้ย แต่โนแมนบอกวันนี้ยังไงก็ต้องเข้าป่ามาเดินเล่น อากาศดี ตอนนี้ถอดเสื้อกันหมดแล้วนะ ร้อน ไปลูก ทางที่เราเดินมา ต้นใบเขียวอ่อนๆอ่ะ สวยนะ พอนิดมาดูใกล้ๆมันแบบบางๆเล็กๆ แล้วก็มีขน แต่ไม่คันนะ นิดลองจับแล้วตั้งแต่เมื่อกี้ แต่ใบเขาอ่อนมากเลย โนมันบอกว่าก็ใบไม้ผลิใบเริ่มแรกนะ ก็ อ่อนสวยนะคะ ดูแบบเนาะ เขียวอ่อนเขียวเข้มอะไรเงี้ย เขาตัดไม้นะคะ น่าจะเอาไปทำเป็นฟืนอะ ไม่แน่ว่าเอ่อไม่แน่ใจนะว่าเป็นของรัฐบาลหรือว่าเป็นของ เอ่อชาวบ้านปกตินะคะ น่าจะเป็นของรัฐปลูกขายมากกว่านะ เพราะว่าเขาจะมีป้ายบอกเป็นระยะระยะนะคะ ว่าตรงไหนเป็นของชาวบ้านตรงไหนเป็นแบบว่า ทางเดินเล่นสำหรับประชาชนอะไรเงี้ย ช่วงนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ไปเที่ยวในเมืองที่อื่นนะคะ หรือว่า เอ่อประเทศอื่นนะ เพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะที่บ้านนะ เออและอย่างโน้มันไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะ ก็เลยนี่แหละนะ เออเป็น ระยะเวลาสั้นๆเนาะแบบ หกเจ็ดชั่วโมงอะไรเงี้ยพาลูกเที่ยวได้อยู่นะคะ แล้วก็เอ่อถ้าปิดเทอมใหญ่อะก็อาจจะไปแค่แคมปิ้งกันเอ่อแล้วก็
Trennen. Mann.
ไปออยโรพาพาร์คคือเด็กๆอยากไป สวนสนุกนะ ทางบายันนะคะ เอ่อใช่ไหมหรือว่าทาง นี่ไม่แม่น <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวถ้าไปเที่ยวทุกคนก็เห็นนะคะ เดี๋ยวนี้พาไปเที่ยวเหมือนเดิมเนาะ ก็ที่คุยกับโนแมนแล้วก็เด็กๆไว้ก็กะว่าจะไปสองคืนนะคะ สองคืนสามวันอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนจะไปนอนโรงแรมหรือว่าไปแคมปิ้งเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็นี่แหละเป็นทริปสั้นๆไปก่อนเนาะ ส่วนเป็นแบบนอนในรถหรือแคมปิ้งก็มีหลายคนถามมานะคะ คือยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เพราะว่าช่วงเช้าอ่ะ อาทิตย์ที่แล้วอะยังเป็นแม่คะนิ่งอยู่เลย ก็คือหนาวติดลบนะ แล้วถ้าเราตื่นเช้าคือในรถมันก็หนาวอะเนาะไม่มีฮีเตอร์นะคะ ก็เดี๋ยว อาจจะรออีกสักประมาณ สองสามอาทิตย์หรือไม่ก็เดือนหนึ่งนะอาจจะแบบว่า ได้ไปนอนในรถกันนะคะ หรือว่าแคมปิ้งสั้นๆเนาะ แต่ว่าถ้าแคมปิ้งสั้นๆคงจะแบบ น่าจะอีกหลายเดือนนะคะสองสามเดือนอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่านิชวนโนมันไปนอนในรถอยู่นะ รอโนมันเขาว่างนะคะ เพราะเขาทำแต่ ห้องใต้ดินอะต้องเก็บนั่นทำนี่ตลอดเลย ปูกระเบื้องทาสีจัดตู้ นะงานเยอะนะคะที่บ้าน ก็เลยแต่แบบต้องเจียดเงินไว้ทำบ้านด้วยเนาะแล้วก็เที่ยวด้วยครอบครัวนะคะแต่จริงๆแล้วเที่ยวอะเราเที่ยวที่ไหนก็ได้อยู่บ้านก็ได้เนาะโนมันเขาก็ เริ่มทำสระน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้สระน้ำก็เริ่มใสแล้วนะถ้าอากาศดีก็คือลงเล่นได้อะไรเงี้ยนอนที่บ้านก็ได้นะ ส่วนที่อื่นก็ไปทริปสั้นๆพอ เมามอยนิดนึงนะ แต่เขาอยู่ไกลอ่ะ น้องซาร่าเรียกปัมบี้โนแมนเรียกฟี่ฟี่
Bambi heißt der mit A. Nicht Bombi.
นู่นก็ มี
Der heißt Bambi.
สองสามตัว
Und du bist da in die Scheiße reingetreten.
Erwischt. <laughs> เพิ่งกินร้านอาหารมาเมื่อกี้กินขนมแล้วเห็นไหมน้องซาร่ากินสาหร่าย โอ้โห พอก็เหมือนกัน โอ้โห นิดกินไม่ได้จริงๆนะบอกตรงเมื่อกี้แวะดื่มน้ำกัน ก็คือเดินไปถ้าเราเหนื่อยเราหิวน้ำหิวขนมคือนิดจะพกมาตลอดนะคะ น้องฟิลน่าจะมีน้ำขวดหนึ่งของนิดมีน้ำขวดหนึ่ง แล้วก็มีแบบเป็นซองคาปริโซเน่ด้วยนะ น้ำหวานนะคะ แบบไม่มีโซดา แล้วก็ขนมอย่างที่เห็นเลยนะ มีหลายอย่างนะคะ ก็พกมาด้วยตลอด ไม่รู้ว่าตอนนี้เดินมาเท่าไหร่แล้วนะ ทางลงเขา ดูตามป้าย มีป้ายบอกเป็นระยะระยะ แล้วก็ตรงนี้ แต่ว่าพวกเราไม่ค่อยดูนะ นี่ตามตุดน้องแม่นอย่างเดียว อ๋อนายมือเหลืองหมดเลย
Also wenigstens hat
เล่นดอกไม้เลยเวนซาน
Ich muss mehr finden. Da hinten. Verlaufen? Wir? Nee.
<laughs> เราไม่หลงทางแน่นอน เพราะว่าน้องซาร่าโปรยดอก เลเวนซาน ดอกสีเหลือง อือฮะ เนี่ย โอ้โห ไม่มีทางหลง
Kann hören, ob ein Zug kommt.
<laughs> อ่า ฟังเสียงรถไฟ อุ้น
Wir werden wir uns nicht verlieren, aber tot sein. <laughs>
นิก <laughs> เออใช่
Sind wir nicht.
น้องซาร่า
<laughs>
เราไม่หลงทางแต่เราอาจจะตายได้นะ <laughs> ป่าแถวนี้เวลาช่วงที่มีเห็ดอะ เหมือนเห็ดจะขึ้นดีเนาะ เพราะมีหญ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยต้นสน หนูแม่นบอกว่าเลี้ยวไปทางนี้ก็ได้นะ ไปเดินเล่น ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูแม่นอยากไปหรือเปล่า นิดเห็นแล้วป้ายสีน้ำเงินข้างหน้าเป็นปั๊มน้ำมันนะ เราจอดรถตรงกันข้ามกับปั๊มน้ำมันเลยนะคะ ใกล้ๆนู่นเลยนะ ตรงหมู่บ้านนะคะ เดี๋ยวก็ถึงแล้วไม่แน่ใจว่าน้องมันจะไปไหนต่อ ตรงนี้มีทางให้นักท่องเที่ยวเดินเข้าไปดู ถ้าบ้านเราก็เหมือน นี่ต้องคิดก่อนอะที่แบบเป็นโคลน น้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรอะ คือพูดตรงๆเนาะนิดก็แบบไม่ค่อยได้ใช้คำคำนี้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ ที่นี่มานานนะ ถ้าเยอรมันก็เรียกว่า มัว เดี๋ยวนี้จะแปลให้ทีนึงแล้วกันนะ มีทางเดินเล่นไป
Ah, heute ist der erste Mai. Ah, heute ist Mai. Ah, da, doch, Mai.
อื ม
Aber es war der erste Mai.
Ja, deswegen machen die den, deswegen machen die den schwarzen Balken unten drüber, dass man sehen kann, ah, es ist.
นิดหาคำแปลแล้วนะ คือไม่เจอนะคะ มัวแปลว่าอะไร แต่ว่านิดจะอธิบายให้ฟังก็คือเป็นพื้นที่ที่แฉะ แล้วก็มีน้ำมีหญ้า แบบนี้นะ ชื้นๆนะคะ แล้วก็อาจจะมีบางจุดที่เราสามารถจมลงไปก็ได้นะ เขาถึงมีทางเดินให้เราแบบนี้นะคะ จะได้ไม่อันตราย สำหรับนักท่องเที่ยวเนาะ ถ้าเดินไปแล้วแบบลุบตกหลุมไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะมันเป็นน้ำอยู่ข้างล่างนะคะ คือบางจุดอาจจะไม่เห็นน้ำ แต่ข้างล่างอาจจะมีน้ำก็ได้นะ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกกันนะคะ มัว
Wo ist nicht genau?
แกง
Ich werde nicht sowas von runterschubsen.
เริ่มจากพ่อนะ พ่อแย่ฟิวหน้าก่อน แย่กันไปแย่กันมา
Und dann sind das alles so Würmer und die sind eigentlich tödlich.
เป็นหนามอันเล็กๆ
Warum zeigst du die ganze Zeit? Ein.
ดอกไม้ตรงร่องน้ำ ตัวใบเขาจะคล้ายๆดอกบัวเลยเนาะ ใบบัว แต่อันนี้จะใบเล็ก ขึ้นตามร่องน้ำโคลนตมเหรอ
Lebensräumen und mit unterschiedlichen Funktionen bestehen.
นิดนึกว่าที่เยอรมันไม่มีงูที่มีพิษ ที่เยอรมันก็มีงูที่มีพิษเหมือนกันนะ อันนี้เป็นงูชนิดเดียวที่มีพิษในเยอรมันนะคะ เนี่ยดูภาพนะ เขามีป้ายบอกตรงนี้เลยนะคะ เนี่ย โอ้ เพิ่งรู้นะ ดูไว้นะคะเผื่อใครเข้าป่า <laughs> คิดว่างูไม่มีพิษแบบนะ ไปจับเล่นไม่ได้นะ เขาจะออกมาประมาณช่วงนี้นะคะ เขาก็จะมีบอกอยู่ แต่ก็นั่นแหละช่วงไหนก็ต้องระวังเอาไว้นะ เพียวหน้าอ่าน เขาก็มีให้เด็กเรียนรู้นะคะ ไม่ว่างูแบบไหนนิดก็ไม่ชอบทั้งนั้นนะ <laughs> แต่ก็เป็นความรู้ใหม่ๆแล้วกันนะคะ จะได้รู้เอาไว้อะไรอย่างเงี้ย น้องฟิโอน่านี่ชอบมากเลยชอบงูอยากดูนะ อยากเห็น น้องฟิโอน่ากล้าจับด้วยนะ แต่นิดไม่เอาเลยนะคะเนี่ยมีป้ายบอก ไปค่ะไปต่อกัน ก่อนที่โนแมนจะมาที่นี่โนแมนบอกว่ามีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะ แต่ว่าคือตอนแรกบอกว่าถ้าฝนตกจะพากันไปดูพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่สรุปว่าฝนไม่ตกนะ อากาศก็แดดดีนะคะ ถือว่าโอเค เมฆบางช่วงอาจจะครึ้มๆบ้างนะ แต่ก็สดใสนะคะ วันนี้ถือว่าอากาศใช้ได้เลยนะสำหรับนิดนี่ก็คือไม่ได้หนาวสั่นนะคะ บางครั้งคือไปเที่ยวกันอะไรเงี้ยหนาวมากนะ แต่ที่นี่วันนี้อากาศดีมากนะคะ สิบเจ็ด องศานะ เมื่อกี้นิดดูนิดอยากจะรีบกลับบ้านนะคะ นิดหมักกุนเชียงเอาไว้นะ เอ่อแต่ว่าต้องไปยัดไส้นะคะ ก็เลยแบบไม่อยากอยู่นานนะ กว่าจะขับรถกลับบ้านอีกสองชั่วโมงนะคะ ก็กว่าจะทำกว่าจะเสร็จ พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้วันมะรืนกว่าจะเสร็จนะคะ กว่าจะอบให้เขาแห้งอีกอะไรเงี้ย นิดว่าจะอบในเตานะ เพราะข้างนอกคืออากาศมันยังแบบไม่ได้ร้อนมากนะคะ โอเคค่ะ เอ่อ ตรงเนี้ยก็เป็นที่สุดท้ายแล้วนะ ที่เรามาเดินเล่นกันนะคะ ตามทางไม้นี้เนาะ เอ่อ ข้างหน้าเราก็เป็นที่จอดรถพอดีนะคะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันนะ สวัสดีค่ะ